นกจากโปเกมอนกับนกจากดิจิมอนเหมือนกันเยอะไม่ต่างจากพวกสัตว์น้ำเลยนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีและนี่คือช่วงเหมือนกันไหมระหว่างดิจิมอนตัวนี้กับโปเกมอนตัวนั้นซึ่งก็ตามสไตล์เดิมนะครับที่ว่าเราจะหยิบโปเกมอนกับดิจิมอนมาเปรียบเทียบกันแต่ละตัวซิว่าเฮ้ยไอตัวนี้เนี่ยมันเป็นรูปร่างแบบนี้แล้วทีนี้ในโปรไฟล์หรือกระทั่งว่ารายละเอียดเชิงลึกเชิงตื้นอะไรพวกนี้นะครับมีอะไรที่พอจะเปรียบเทียบกันได้ว่ามันเหมือนกันขนาดไหนไหมอย่างเงี้ยนะครับซึ่งใน part 3นี้แล้วนะครับก็จะเป็นเรื่องราวของสัตว์ปีกกันบ้างกันแล้วกันนะซึ่งตอนแรกกะจะทำแค่นกครับผมแต่ว่าจาก part 1ของในคลิปนี้กับ part 2ที่ผมเตรียมเอาไว้เนี่ยมันจะมีบางอันที่ไม่ใช่นกจ๋าเลยอะไรขนาดนั้นเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยขอตั้งกว้างๆว่าเป็นสัตว์ปีกกันแล้วกันนะครับซึ่ง part 1กับ part 2เนี่ยเป็นสัตว์น้ำ1กับสัตว์น้ำ2ไปแล้วซึ่งสัตว์น้ำ3เนี่ยรอกันไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็ระหว่างนี้เอาพวกสัตว์ปีกแมลงพืชอะไรพวกนี้มาคุยกันก่อนครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมคัดมา10คู่เหมือนเดิมนะครับแต่ทีนี้คำว่า10คู่ก็ไม่ได้หมายความว่าดิจิมอน10โปเกมอน10นะมันอาจจะมีบางอันที่เปรียบเทียบได้2ตัวขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับผมก็หยิบยกมาเพื่อให้ท่านผู้ชมช่วยพิจารณากันนะครับซึ่งถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยกันทีละคู่กันเลยดีกว่าครับว่าจะมีตัวอะไรยังไงบ้างก่อนอื่นนะครับผมขอนำเสนอด้วยตัวนี้เลยคือไฟเยอร์จากฝั่งโปเกมอนนะครับแล้วก็เบิร์ดรามอนจากฝั่งดิจิมอนครับซึ่งมันเป็นนกที่มีคุณสมบัติของขนทั้งตัวเนี่ยที่เป็นไฟเหมือนกันนะครับเบิร์ดรามอนเนี่ยจะออกเป็นแนวไฟคุมทั่วตัวซะมากกว่าเนาะแต่ทีนี้ของไฟเยอร์เนี่ยจะมีส่วนผิวหนังซึ่งส่วนผิวหนังที่เป็นสีเหลืองนี้ก็จะเป็นผิวหนังทั่วๆไปที่น่าจะพอสัมผัสได้บ้างแต่ว่าในส่วนของปีกที่เป็นเปลวไฟนี่ก็ร้อนระอุนะครับผมอย่าได้ไปสัมผัสกันเลยทีเดียวเชียวครับซึ่งลักษณะเด่นจริงๆเนี่ยมองไปแล้วก็คือความเป็นนกแล้วก็ขนที่เป็นเปลวเพลิงนะครับแต่ถ้าดูส่วนจะงอยปากอย่างเงี้ยเบิร์ดรามอนมันออกแนวไม่ใช่จะงอยปากเหมือนพวกนกอะไรประมาณนั้นนะสำหรับในส่วนของโปรไฟล์ของพวกมันนะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรที่แบบเชื่อมโยงหรือคล้ายกันนะตัวของไฟเยอร์เนี่ยเขาจะ present ในเรื่องของการที่ว่ามันสามารถฟื้นฟูรักษาตัวได้เวลาอยู่ในภูเขาไฟแมกมาอะไรอย่างนี้ส่วนเบิร์ดรามอนก็จะออกเป็นแนวแบบนกนักสู้ทั่วไปนะครับผมบินไปนู่นบินไปนี่แล้วถ้าเกิดว่ามีใครมาหาเรื่องมันมันก็พร้อมที่จะต่อสู้กับศัตรูที่มาหาเรื่องนั่นเองครับและทีนี้คู่ต่อมานะครับคู่นี้แอบมีไฮไลท์นิดนึงนะครับนั่นคือเป็นคู่ของไฟเยอร์กาล่าครับผมซึ่งอันนี้ก็คือเป็นไฟเยอร์ที่เปลี่ยนจากธาตุไฟเมื่อกี้กลายเป็นธาตุมืดแล้วนะครับแต่ทีนี้ในฝั่งดิจิมอนเนี่ยผมขอยก2ตัวมาเพื่อประกบกันให้กลายเป็นเหมือนไฟเยอร์ร่างกาล่ากันละกันนะครับโดยนกจากดิจิมอนที่ผมรู้สึกว่าเหมือนกับไฟเยอร์กาล่าเนี่ยมันจะมีเซเบอร์ดรามอนแล้วก็เบลุกมอนนั่นเองครับซึ่งขอพูดถึงโปรไฟล์ของไฟเยอร์ร่างกาล่านิดนึงนะครับคือด้วยการเป็นร่างกาล่าอย่างนี้นะครับมันจะมีออร่าชั่วร้ายที่เหมือนเป็นเปลวไฟนะคือเหมือนเปลวไฟเป็นสัญลักษณ์ของความมืดดำของตัวมันก็ได้ครับเป็นเปลวไฟที่สามารถเผาผลาญวิญญาณของผู้ที่ไปสัมผัสมันได้เลยโดยที่ตัวของมันเองก็มีความดุร้ายมีความมืดดำสมกับธาตุของโปเกมอนที่มีการเปลี่ยนแปลงไปแบบดำมืดแบบนี้นะและทีนี้ในฝั่งของดิจิมอนบ้างคือเซเบอร์ดรามอนเนี่ยผมแอบคิดไว้ตั้งนานแล้วครับว่าถ้าเป็นไฟเยอร์ร่างธรรมดาแล้วก็ เป็นไฟเยอร์ร่างกาล่าที่เปลี่ยนไปเป็นสีดำอย่างเงี้ยเซเบอร์ดรามอนก็น่าจะเหมาะในแง่ที่เป็นนกที่แบบมีความเป็นเปลวเพลิงดำๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่จริงไฟเยอร์ร่างกาล่าเนี่ยไอ้สีดำเนี่ยไม่ใช่ส่วนเปลวเพลิงนะเป็นส่วนผิวหนังแต่ว่าเปลวเพลิงมันจะออกเป็นแนวแดงๆสีชมพูนะครับก็ให้เป็นว่านกโทนสีดำๆเนี่ยเป็นเซเบอร์ดรามอนแต่ว่านกที่มีความชั่วร้ายและก็น่ากลัวเนี่ยจะเป็นเจ้านักรบสปิริตสาย beast อย่างเจ้าเบลุกมอนตัวนี้นี่เองครับซึ่งเบลุกมอนตัวนี้นะครับผมมันเป็นดิจิมอนที่มีสัญชาตญาณของความชั่วร้ายที่ค่อนข้างสูงนะโดยฉายาของมันก็คือผู้กลืนกินวิญญาณผู้ตายครับก็คือประมาณว่าเวลามันต่อสู้กับศัตรูแล้วถ้าเกิดว่ามันจะสังหารศัตรูอย่างเงี้ยสังหารเสร็จปุ๊บมันก็อาจจะมีการกลืนกินวิญญาณหรือกระทั่งว่าตัวตนที่เป็นวิญญาณในโลกดิจิมอนก็อาจจะมีการหวาดกลัวเจ้าเบลุกมอนตัวนี้ครับซึ่งถ้าให้ดูโทนสีจริงๆแล้วเนี่ยส่วนร่างกายหลักของเบลุกมอนที่ออกเป็นแนวแบบสีม่วงๆแดงๆใช่ไหมอันเนี้ยก็ไปสอดคล้องกับสีไฟของไฟเยอร์ร่างกาล่าซะด้วยและส่วนขนนกก็เป็นสีดำซึ่งไปสอดคล้องกับสีผิวของไฟเยอร์กาล่านะครับก็โทนสีก็มีความคล้ายกันในมุมนี้ซะด้วยนะและคู่ต่อมาครับผมมีนกไฟแล้วผมขอให้เป็นนกสายฟ้าด้วยกันแล้วกันนะครับถ้าเป็นฝั่งของโปเกมอนก็คือ Thunder และถ้าเป็นฝั่งของดิจิมอนก็คือ Thunder Birdmon ครับ ขนาดชื่อเนี่ยต่างกันแค่ใส่คำว่า Birdmon มาเท่านั้นเองนะซึ่ง Thunder ในโลกโปเกมอนนะครับมันจะเป็นนกที่มีลักษณะเป็นแบบนี้ส่วน Thunder Birdmon ก็จะเป็นนกลักษณะแบบนี้ครับซึ่งผมลองให้ทุกคนจินตนาการภาพนะครับว่าไอ้นก2ตัวเนี้ยถ้ามันเป็นของเล่นเนี่ยเราจะใช้มือเปล่าในการจับมันก็อาจจะมีการแบบเสียวๆตรงที่ว่าขนนกของมันปีกของมันอย่างเงี้ยจะมีการแทงมือเรานะครับซึ่งอารมณ์ประมาณนั้นทำให้มันเป็นโปเกมอนกับดิจิมอนที่มีสัมผัสที่คล้ายกันนะครับเพียงแต่ว่าสีโดยองค์รวมเนี่ย Thunder Birdmon ที่ไม่ได้มีแค่สีเหลืองสีทองอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีส่วนปีกส่วนร่างกายที่เป็นสีฟ้าด้วยแต่โดยพื้นฐานแล้วอธิบายได้เหมือนกันเลยครับว่าไอ้นกสายฟ้า2ตัวเนี้ยมันมีความสามารถในการควบคุมสายฟ้าเหมือนกันครับและทีนี้ความอารมณ์ร้อนเนี่ยก็จะพอๆกันซะด้วยแต่ของ Thunder Birdmon remark ไว้ให้ว่าเขาใส่ว่านอกจากอารมณ์ร้อนแล้วมันยังมีความดุร้ายที่ค่อนข้างสูงด้วยเนาะซึ่งไอ้ส่วนปีกของมันที่มีความแหลมเฟียบๆออกมาอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นส่วนที่สามารถใช้โจมตีศัตรูด้วยไฟฟ้านั่นเองครับและคู่ต่อมานะครับผมแม่เจ้านกในตำนาน3ตัวของโลกโปเกมอนมีคู่หมดเลยครับผมคู่ที่3เนี่ยเป็นฟรีเซอร์นะครับจากฝั่งโปเกมอนและในส่วนของดิจิมอนนะครับผมยกเป็นฟรอสเบลุกมอนมาครับผมไอตัวนี้เนี่ยยังไม่ค่อยได้มีบทบาทอยู่ในอนิเมะสักขนาดนั้นนะแต่ตัวของมันเนี่ยเป็นดิจิมอนนกที่ถ้าดูแล้วก็มีความคล้ายกับนกยูงนะครับซึ่งความเป็นนกยูงถ้าเทียบกับฟรีเซอร์ที่เป็นแบบนกที่มีการสยายบินไปบนฟ้าอย่างเงี้ยนะครับ image จะเป็นประมาณนั้นใช่ไหมโดยองค์รวมภายนอกอาจจะไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นครับแต่ทีนี้ความน่าสนใจคือเขาอธิบายเรื่องความงามของหางไอ้นก2ตัวนี้เหมือนกันครับผมคือฟรีเซอร์เนี่ยมันจะมีหางที่พลิ้วปลิวไสวไปใช่ไหมครับซึ่งพัดไปพัดมาก็ดูสวยงามจากผู้ที่มองเห็นแบบไกลๆว่ามันบินผ่านฟ้าไปและฟรีเซอร์เองก็จะมีความสามารถในการที่ว่าถ้าบินผ่านพื้นที่ไหนปุ๊บก็อาจจะมีหิมะตกอะไรแบบนี้แต่ Frost Belukmon นะครับผมก็ไม่ได้มีเรื่องราวของการบินอะไรขนาดนั้นแต่เขาจะ present เรื่องหางของมันนี่แหละว่า หางสวยมากนะครับเวลาที่มันมีการกางสยายออกมาปุ๊บเนี่ยจะมีการส่องแสงระยิบระยับสีขาวฟ้าเลยนะซึ่งความงามของเรื่องหางเนี่ยเรื่องนึงแล้วนะครับแต่ทีนี้อีกข้อมูลหนึ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจเอา Frost Belukmon มาเปรียบเทียบกับฟรีเซอร์นะครับคือฟรีเซอร์เนี่ยเป็นโปเกมอนที่บางทีนะมันไม่ได้บินไปบินมาบนท้องฟ้าอยู่แล้วเนาะเพราะว่าบางทีมันชอบเก็บตัวไม่ชอบไปโผล่ให้ใครเห็นสักเท่าไหร่และโดยชีวิตประจำวันของมันบางทีก็อาศัยอยู่ในภูเขาหิมะและถ้ามีคนเดินมาหลงภูเขาหิมะปุ๊บเนี่ยตัวของฟรีเซอร์ก็จะมีการคอยนำทางให้นะครับว่าคนคนนั้นเนี่ยจะสามารถออกไปจากภูเขาน้ำแข็งได้ยังไงซึ่งก็อาจจะเป็นการนำทางตรงๆหรืออาจจะมีการให้สัญญาณว่าทางออกอยู่ตรงนั้นนะก็เดินไปได้ครับซึ่งตัวของ Frost Belukmon นะครับตรงนี้เนี่ยเหมือนฟรีเซอร์ประมาณ 90% เลยครับผมที่เหมือนก็คือว่าตัวของ Frost Belukmon พื้นฐานแล้วก็จะอาศัยอยู่ในพวกภูเขาหิมะนะและในภูเขาหิมะนั้นนะครับก็อาจจะมีเป็นถ้าเอาสิ่งมีชีวิตของฝั่งโปรไฟล์ของ Frost Belukmon ก็จะเป็นพวกดิจิมอนนะซึ่งดิจิมอนที่หลงเข้ามาในภูเขาหิมะอย่างเงี้ยนะครับตัวของ Frost Belukmon มันจะมีการประเมินครับผมว่าคนคนนั้นหรือดิจิมอนตัวนั้นที่หลุดเข้ามาในภูเขาน้ำแข็งเนี่ยมีค่าพอที่จะรอดชีวิตออกไปไหมซึ่งถ้ามีค่าพอที่จะรอดชีวิตออกไปมันก็จะนำทางให้ออกจากภูเขาน้ำแข็งไปแต่ทีนี้ข้อมูลที่โหดไปกว่าฟรีเซอร์เลยก็คือถ้า Frost Belukmon ประเมินแล้วว่าไม่สมควรรอดชีวิตอะดิจิมอนตัวนั้นหรือคนคนนั้นที่หลุดเข้ามาที่ภูเขาหิมะนี้จะโดนพลังของ Frost Belukmon แช่แข็งทั้งเป็นแล้วก็จบชีวิตลงไปถ้าอย่างนั้นเลยครับอันนี้ถือว่ามีโปรไฟล์ที่โหดกว่าแต่เรื่องการแบบนำทางผู้คนหรือดิจิมอนโปเกมอนในภูเขาน้ำแข็งอย่างเงี้ยอันนี้แม่งโปรไฟล์เหมือนกันซะอย่างนั้นเลยครับก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับนกในตำนาน3ตัวเนาะแล้วก็มี4คู่นะครับมีไฟเยอร์กาล่าแถมเข้ามาด้วยอย่างเงี้ยก็เท่ากับว่านกในตำนานจากโปเกมอนสามารถเปรียบเทียบกับดิจิมอนได้ด้วยประการฉะนี้นี่เองและต่อมานะครับผมเป็นนกในตำนานอีกแล้วนั่นก็คือเจ้าโฮโอจากโปเกมอนแล้วก็โฮโอมอนจากดิจิมอนครับคืออันนี้ต้องให้อธิบายอะไรไหมอะขนาดชื่อยังเหมือนกันเป๊ะๆแค่ใส่คำว่ามอนเข้ามาเท่านั้นเองนะครับซึ่งที่จริงแล้วในฝั่งดิจิมอนเนี่ยโฮโอมอนจะมีชื่อภาษาอังกฤษว่าฟีนิกซ์มอนนะครับซึ่งเอาง่ายๆว่าโฮโอมอนกับโฮโอเนี่ยมันมีพื้นฐานมาจากนกในของตำนานจีนอันนึงซึ่งก็จะมีชื่อว่าเฟิงหวงนะครับซึ่งนกเฟิงหวงเนี่ยเป็นนกที่มีลักษณะประมาณนี้ซึ่งถ้าให้ดูรูปร่างก็แอบมีความคล้ายกับโฮโอกับโฮโอมอนเหมือนกันนะเพียงแต่ว่าสีสันโดยองค์รวมนะครับโฮโอจากโปเกมอนก็จะดูแบบมีสีสันที่หลากหลายมากกว่าเขาถึงมีเป็นขนสีรุ้งใช่ไหมส่วนโฮโอมอนเนี่ยครับก็จะเป็นลักษณะของนกที่มีความศักดิ์สิทธิ์ไปอีกแบบหนึ่งและทีนี้เนี่ยการที่เขามีชื่อภาษาอังกฤษเป็นฟีนิกซ์นะครับก็อธิบายได้ด้วยแง่ที่ว่านกเฟิงหวงหรือนกโฮโอเนี่ยมันก็ถูกเรียกว่าเป็นฟีนิกซ์ของจีนได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนะดูภายนอกดูชื่อแล้วก็อ้างอิงที่มาของมันได้ค่อนข้างชัดเจนนั่นแหละและคู่ต่อมานะครับผมมานกอีกากันบ้างครับนกอีกาจากฝั่งโปเกมอนจะเป็นดอนคาราเซและนกอีกาจากฝั่งดิจิมอนก็จะเป็นยาตาการามอนครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยเอาเป็นความอีกานะมันมีความคล้ายกันด้วยความที่แบบเป็นนกสีดำๆสยายปีกบินอะไรพวกนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเอาโปรไฟล์เชิงลึกแล้วค่อนข้างต่างกันเยอะนะถ้าเป็นดอนการาสึอย่างเงี้ยมันจะเป็นออกแนวโปเกมอนบอสของพวกอีกาครับมันก็จะมีพวกยามิการาสึที่เป็นลูกน้องของมันคอยรับใช้มันและตัวของมันก็จะมีความดุร้ายในฐานะที่เป็นหัวหน้าจอมเขี้ยวอะไรพวกนี้นะครับแต่ถ้าเป็นยาตาการามอนนะครับผมจะเป็นดิจิมอนออกแนวเป็นอีกาศักดิ์สิทธิ์นิดหนึ่งนะครับเป็นดิจิมอนที่ปกป้องพื้นที่ประตูศักดิ์สิทธิ์ต่างๆของ Digital World นะและถ้าเกิดว่ามีใครจะมาผ่านประตูนั้นเนี่ยตัวของยาตาการามอนก็จะมีการมอบบททดสอบให้ว่าถ้าผ่านบททดสอบนี้จะให้ผ่านประตูไปซึ่งแค่โปรไฟล์พื้นๆตัวนี้ก็ต่างกันแทบจะโดยสิ้นเชิงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องเจาะลึกแล้วมันก็มีความเป็นอีกาเหมือนกันแต่ว่าข้อมูลทางโลกของโปเกมอนกับดิจิมอนแตกต่างกันเท่านั้นเลยครับและทีนี้จะพามาดูนกอีกคู่หนึ่งนะครับอันนี้ก็ ฝั่งโปเกมอนเป็นสวอนน่าฝั่งดิจิมอนเป็นสวอนมอนครับผมชัดไหมนะครับว่าชื่อก็แอบจะคล้ายกันเลยนะครับเพราะว่าที่จริงแล้วไอ้2ตัวนี้ก็ง่ายๆครับมาจากหงขาวนะซึ่งสวอนมอนเนี่ยเขาก็เป็นเทลมอนที่ใช้ดิจิเมนทัลแห่งความรักนะครับกลายเป็นเจ้าหงขาวตัวนี้นะซึ่งหงขาวของโลกโปเกมอนกันก่อนครับเจ้าสวอนน่าตัวนี้เนาะข้อมูลของ2ตัวนี้จะมีความคล้ายกันอย่างหนึ่งมันจะเป็นดิจิมอนกับโปเกมอนที่ชอบอยู่กันเป็นฝูงครับแต่ทีนี้ความเป็นฝูงของพวกมันมีความแตกต่างกันอย่างไรมาฟังของโปเกมอนก่อนของโปเกมอนนะครับผมพวกสวอนน่านะครับมันจะมีพฤติกรรมอย่างหนึ่งคือการชอบมาเต้นระบำด้วยกันครับผมเวลาช่วงฟ้าสางเช้าๆอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีการมาแบบเต้นสนุกสนานกันนะครับเหมือนเป็นการออกกำลังกายยามเช้าแต่ว่าข้อมูลของสวอนมอนที่เป็นเจ้าหงขาวแห่งโลกดิจิมอนนะครับคือมันเป็นดิจิมอนที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยอยู่เป็นฝูงแต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของพวกภูมิประเทศของ Digital World มันก็เลยมีการขยับขยายไปแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วสวอนมอนที่อยู่เดียวๆจะเยอะกว่าครับแต่ถามว่าอยู่เป็นฝูงยังพอมีไหมก็ยังพอมีแต่ค่อนข้างหาได้ยากซึ่งการอยู่เป็นฝูงของพวกมันหลักๆก็คือพูดกว้างๆว่ามันคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันในมุมต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นการปกป้องเพื่อนพ้องจากศัตรูอย่างนี้เนาะหรือจะเป็นการยกย้ายถิ่นฐานอย่างเงี้ยนะครับก็ support กันในการที่จะเตรียมการต่างๆนานาครับและคู่ต่อมาเป็นคู่นกอีแร้งนะครับผมนกอีแร้งจากของโปเกมอนก่อนนะนั่นคือวาลชีน่าครับและถ้าเป็นอีแร้งของฝั่งดิจิมอนก็จะเป็นวาลเชอร์มอนนั่นเองครับผมก็ตรงตัวนะวาลเชอร์มันแปลว่าอีแร้งใช่ไหมซึ่งอีแร้งของฝั่งดิจิมอนโหดกว่าเยอะครับอันนี้บอกได้เลยแต่ฝั่งอีแร้งของโปเกมอนเนี่ยจะออกแนว soft ๆนะครับผมอาจจะแบบมีความร้ายหน่อยนะครับแต่ว่าความร้ายของมันเนี่ยไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นซึ่งอีแร้งของฝั่งโปเกมอนนะครับเขาจะเป็นอีแร้งแบบว่าชอบดูแคลนผู้อื่นนะครับผมแล้วก็มีนิสัยการสื่อสารที่ไม่ดีกับโปเกมอนตัวอื่นเอาเป็นว่าไม่ค่อยญาติดีกับโปเกมอนตัวอื่นจะญาติดีก็แต่กับดิจิมอนที่เป็นร่างก่อนวิวัฒนาการของมันนั่นแหละครับแล้วมันมีรสนิยมในการที่จะแบบว่าเอาพวกกระดูกเอาพวกกะโหลกอย่างเงี้ยมาทำเป็นคอลเลกชันการแต่งตัวของพวกมันนะครับแต่ทีนี้ของวาลเจอร์มอนนะครับผมอีแรงของดิจิมอนท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นนะครับว่ามันมีการติดปืนไรเฟิลด้วยซึ่งไอตัววาลเชอร์มอนเนี่ยถือว่าเป็นนักล่าแห่งท้องทะเลทราย Digital World เลยครับมันก็จะอาศัยอยู่ในทะเลทรายนะและทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเห็นว่ามีเหยื่อของมันหรือเป็นศัตรูอะไรก็ตามที่ เดินข้ามผ่านทะเลทรายมันก็จะมีการใช้ปืนไรเฟิลในการเล็งโจมตีสังหารดิจิมอนต่างๆนานานั้นได้เลยครับซึ่งถ้าเป็นอีแรงของฝั่งโปเกมอนไม่ค่อยมี story การล่าศัตรูอะไรขนาดนั้นนะพวกแบบกระดูกที่บอกว่าเอามาทำเป็นแฟชั่นเนี่ยบางทีก็เป็นกระดูกเหลือๆจากซากโปเกมอนที่มันไปเจอก็เท่านั้นเองนะครับแต่วาลเชอร์มอนนี่คือชัดเจนนะครับผมมือสังหารที่แท้ true และคู่ต่อมานะครับผมคู่นี้บอกได้เลยว่าโคตร peak นะครับคือเป็นคู่โปเกมอนกับดิจิมอนนกฮูกครับผมนกฮูกในโลกโปเกมอนท่านผู้ชมนึกถึงตัวไหนบ้างครับของคู่นี้ผมขอพูดถึงดิจิมอนก่อนกันแล้วกันนะครับดิจิมอนคือโอมอนครับโอมอนเนี่ยเป็นดิจิมอนที่มีลักษณะเป็นนกฮูกนะครับผมเกิดจากการที่ว่าวอร์มอนใช้ดิจิเมนทัลแห่งความรักนะครับกลายเป็นเจ้านกตัวนี้โปเกมอนที่มันเป็นนกฮูกนะที่ผมเจอมาเนี่ยมี5ตัวครับผม <laughs> เยอะไหมนะครับตัวแรกคือโฮโฮตัวที่2คือโยรุโนสุกุและตัวที่3ถึงตัวที่5เนี่ยเป็นสายวิวัฒนาการของเจ้าพวกมูคุโร่ไปจนถึงจูไนเปอร์ครับซึ่งอธิบายได้หลายมุมมากๆเลยเนาะถ้าเกิดว่าเป็นแบบโอมอนที่มีการหุบปีกอย่างเงี้ยก็จะแอบมีความคล้ายกับโมคุโร่ใช่ไหมและถ้าเกิดว่ามันกางปีกออกมาหน่อยก็จะดูแบบมีตัวป้อมๆออกมาคล้ายๆกับฟุคุซุโร่ที่เป็นร่าง2ของเจ้าโมคุโร่แต่ว่าที่จริงแล้วจูไนเปอร์เนี่ยแอบไม่ค่อยคล้ายนะครับแต่ถ้านับส่วนสูงของร่างกายมันก็จะแอบไปมีความคล้ายกับโยรุโนสุกุอีกครับถ้าให้ผมประเมินนะผมว่าเอาโยรุโนสุกุกับฟุคุซุโร่ที่เป็นร่าง2ของเจ้าโมคุโร่เนี่ยอันเนี้ยก็จะแอบมีความคล้ายกับอัลมอนมากที่สุดครับแต่ทีนี้การอธิบายในเชิงของโปรไฟล์ล่ะครับจะเป็นยังไงของโอมอนนะครับเขาจะบอกว่าเป็นดิจิมอนที่ถนัดต่อสู้ในช่วงเวลากลางคืนในที่มืดๆเป็นอย่างดีนะเพราะว่าตัวของมันมีเลนส์ที่จะทำให้มันสามารถมองเห็นได้เป็นอย่างดีนอกจากนั้นแล้วมันยังมีความสามารถในการโจมตีที่แม่นยำนะครับและแน่นอนว่ารูปแบบการโจมตีก็จะออกไปแนวของการลอบโจมตีในที่มืดนะถ้าเป็นฝั่งของโปเกมอนนะครับผมก็การโจมตีที่แม่นยำเขาจะอธิบายในส่วนของจูไนเปอร์ที่เป็นร่างสามของเจ้าโมคุโร่ครับว่าตัวของมันสามารถดึงขนออกมาทำเป็นศรแล้วก็ยิงโจมตีใส่ศัตรูได้ส่วนของฝั่งโยรุโนสุกุนะครับก็จะแอบมีความคล้ายกับโอมอนตรงที่ว่ามีการ present ในเรื่องของการเคลื่อนที่ในความมืดการมองเห็นในความมืดอะไรพวกนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับถือว่าเอาลักษณะเด่นของพวกนกฮูกมาใช้ได้อย่างดีในสายพันธุ์ของทั้งโปเกมอนแล้วก็ดิจิมอนนั่นเองครับเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่าโปเกมอนเนี่ยมันมีความหลากหลายของนกฮูกมากกว่าผมก็เลยหยิบมาทั้งแก๊งเลยนะครับให้ท่านผู้ชมช่วยกันพิจารณาและต่อมานะครับคู่สุดท้ายของดิจิมอนกับโปเกมอนที่เหมือนกันฝั่งโปเกมอนนะครับเป็นโดเดคาบาชิและถ้าเป็นฝั่งดิจิมอนคือโทแคนมอนครับซึ่งไอ้2ตัวนี้นะครับมันจะเป็นนกจะงอยปากใหญ่นะครับถ้าอ้างอิงว่ามันมาจากนกสายพันธุ์ไหนจะเป็นนกสายพันธุ์ที่มีชื่อว่าทูแคนครับ ทูแคนคุ้นๆไหมนะครับผมก็คือมาจากชื่อของโทแคนมอนนั่นแหละครับแต่ทีนี้ความเป็นนกทูแคนถ้าขึ้นภาพนกทูแคนจริงๆท่านผู้ชมก็จะเห็นว่ามันมีรูปร่างหน้าตาที่คล้ายกับโดเดคาบาชินะซึ่งถ้าเทียบกันนะครับไอ้2ตัวเนี้ยเป็นโปเกมอนที่มีศักยภาพในการใช้จะงอยปากที่โดดเด่นนะครับอันนี้ก็อ้างอิงจากความเป็นนกทูแคนอยู่แล้วเนาะเพียงแต่ว่าความคล่องแคล่วในฐานะโปเกมอนนกเนี่ยหรือสามารถใช้พวกปีกในการเคลื่อนที่ไปนู่นไปนี่นะครับโดเดคาบาชิก็จะมีความโดดเด่นมากกว่าเพียงแต่ว่าของโทแคนมอนนะครับมันเป็นฮอกมอนที่ใช้ดิจิเมนทัลแห่งความเมตตา แล้วทีนี้นะครับมันกลายเป็นนกที่มีลักษณะแบบนี้คือแบบเหมือนมีเป็นส่วนเกาะไข่ที่คุมร่างกายของมันอยู่ตลอดเวลาครับมันก็เลยดูจะเป็นดิจิมอนที่มีอุปกรณ์สักหน่อยหนึ่งนะครับก็หมดไปแล้วนะครับผมสำหรับโปเกมอนกับดิจิมอนทั้ง10คู่ที่เป็นตัวนกแล้วก็มีความคล้ายกันที่ผมหยิบยกมาซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับก็มีการหยิบยกมาเล่าให้ฟังไปซึ่งถ้าท่านผู้ชมยังมองว่าไอตัวที่ผมเล่าไปในคลิปนี้เนี่ยมีตัวไหนเหมือนกับตัวไหนอะไรยังไงอย่างนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมกันมาได้แต่ทีนี้ประเด็นที่ผมอยากฝากไว้ท้ายคลิปนะครับก็คือเดี๋ยวใน part 4ของเหมือนกันไหมนี้จะเป็นพวกนกอีกรอบหนึ่งก็จะเป็น10คู่ถัดมานั่นเองครับท่านผู้ชมลองเดาซิว่าในคลิปหน้าเนี่ยจะเหลือตัวอะไรให้หยิบยกมาพูดคุยกันได้บ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพลิดเพลินกับนก10คู่นี้กันไปก่อนนะครับผมและเดี๋ยวรอดูซิว่า part 4ของเหมือนกันไหมจะเป็นอะไรยังไงครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ